สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนเทคนิคการจำสูตรของปริมาตรเนาะ ซึ่งในคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะมีปริมาตรหลายรูปแบบด้วยกันเนาะแต่วันนี้เนี่ยจะมาสอนการจำสูตรของปริมาตรทั้งสี่รูปด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นปริมาตรที่เราเนี่ยมักจะเจอได้บ่อยในข้อสอบนะคะ ก็คือปริมาตรที่หนึ่งเลยก็คือจะเป็นของปริซึมนะคะ ที่สองก็ทรงกระบอกทรงกรวยแล้วก็พีระมิดเนาะอ่ะถ้าเป็นของปริซึมเนี่ยสูตรกับมันก็จะเป็นพื้นที่ฐานคูณสูงถูกไหมถ้าเป็นทรงกระบอกก็จะเป็นพาย r ยกกำลังสองคูณสูงนะคะ ทรงกรวยก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณพาย r ยกกำลังสองคูณสูง ของพีระมิดก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ ซึ่งจากทั้งสี่สูตรเนี่ยเราสามารถสรุปนะคะ รวมยอดจำเป็นสูตรเดียวนะคะ ได้ว่าเป็นอะไรคะ เป็นพื้นที่ฐาน คูณสูงนั่นเองเนาะนะคะ เราสามารถปรับเป็นสูตรสูตรเดียวก็คือเป็นสูตรพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองอะมาดูกันนะคะ ก็คือ ถ้าเป็นปริซึมเนี่ยให้เราดูเนาะว่าอ่าพื้นที่ฐานเนี่ยมันเป็นทรงอะไรนะคะ ถ้าเป็นทรงสามเหลี่ยมเราก็ใช้สูตรของสามเหลี่ยมถูกไหมการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมเนาะซึ่งเคยสอนไปแล้วถูกไหมคะอ่ะถ้ามันเป็นวงกลมเราก็ใช้สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมเนาะแล้วก็มาคูณกับสูงปริซึมเนี่ยอ่าเราดูว่าฐานเนี่ยบางทีฐานมันอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ อาจจะเป็นสามเหลี่ยมบ้างสี่เหลี่ยมบ้างแบบนี้นะคะ ให้เราหาฐานแล้วก็มาคูณกับสูงเนาะอ่ะส่วนทรงกระบอกนะคะ เราจะเห็นว่าสูตรมันเป็นพาย r กำลังสองก็จริง แต่ว่าพาย r กำลังสองเนี่ยมันคือเป็นอะไรคะ มันคือพื้นที่ฐานนั่นเองเนาะ มันคือพื้นที่ฐานตรงนี้นั่นเองนะอ่ะก็ก็คูณสูงนะคะ ตรงนี้มันก็เข้าในสูตรพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองอ่ะทรงกรวยนะคะ ทรงกรวยกับพีระมิดเนี่ยให้เราจำเพิ่มไปว่ามันเป็นพื้นที่ฐานคูณสูงเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันมีแบบแหลมๆอะค่ะ ให้เราจำเพิ่มมา ถ้ามีมีแหลมๆเนี่ยให้คูณเศษหนึ่งส่วนสามเพิ่มเข้ามานะคะ ถ้ามันมีแหลมๆแบบนี้ ถ้ามันมีปลายแหลมๆแบบนี้ให้คูณเศษหนึ่งส่วนสามเพิ่มเข้ามานะคะ ส่วนสูตร อื่นก็จะเป็นพาย r ยกกำลังสองคูณสูงตรงนี้พาย r ตรงนี้มันก็คือพื้นที่ฐานตรงนี้ค่ะเนาะพื้นที่ฐานตรงนี้สูงก็คือความสูงนะคะ ความสูงจากจุดตรงกลางนะคะ จนถึงยอดนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าความสูงอ่ะพีระมิดก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็เอาพื้นที่ฐานทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ฐานก็ดูว่าเป็นพื้นที่ฐานของอะไรเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะแล้วก็หาพื้นที่ฐานแล้วก็เอามาคูณกับสูงแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคูณเพิ่มหนึ่งส่วนสามด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะเทคนิคการจำสูตรของปริมาตรนะคะหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นแหละนะคะ แต่ถ้ามันมีแหลมๆเนี่ยให้เรานำเศษหนึ่งส่วนสามเพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะแล้วก็ดูว่าฐานเนี่ยมันเป็นอะไรแล้วอาของปริซึมกับพีระมิดนะคะ ให้เราเนี่ยหาพื้นที่ฐานให้ถูกต้องด้วยเนาะอ่ะถ้าใครนะคะยังไม่เคยดูเรื่องของการหาพื้นที่ฐานนะคะ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย